สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับบรรยากาศครึมๆนะพี่น้องเมื่อวานกับฝนตกทั้งวัน วันนี้ก็มืดมาแล้วนะครับจะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามเขามาหลายนะครับ จากนครพนมงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งอีกสองตัวนะครับที่เพิ่นให้ต้องงวดมากคือวิ่งห้านะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้านะครับท่านผู้ชมเมืองทองฟ้าเดี๋ยวไปบ้านเจลอตเตอรี่น้ำกัน สร้างคนก็เฮ็ดงานแต่เช้าท่านผู้ชม โอ้ ใส่ดอกอย่างคุณนายตื่นสายบริน ใส่คุณนายตื่นสายครับเพิ่นกันกันดินไหลท่านผู้ชม คือจังบ้านบ่าวเฒ่าเห็นบ่ครับมันไหล <laughs> คุณดินบ่อยู่ข้างหน้าบ่อยู่อันนี้มันก็เฮ็ดกันดินไหลนำเฮ็ดดีพี่น้อง นายช่างทำเอง ฝีมือเยี่ยม <laughs> เอาไปบ้านเจลอตเตอรี่กัน นี่ครับท่านผู้ชมเบิ้งท้องฟ้าพี่น้อง เบิ้งฟ้าโอ้ ครับ มืดมาแล้วพี่น้องจอกเดินทางคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ ครับ เมื่อวานก็แวะเข้าไปเยี่ยมปูหาเจ็ดแปด อีกมือหนึ่งนะพี่น้องเนาะปูพาตัดมือนี้แหละครับท่านผู้ชมครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อนะครับเนาะปูวา นะครับเนาะให้ทุกท่านโชเอ่ออยู่ดีไม่แห้งนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะปูอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับผม นะครับพี่สาวก็มาแล้วมื้อนี้เพิ่นจะมาเอาบุญใหญ่บุญเขาสาก บุญนะครับเพิ่นหัวตะมา เตรียม ของนะครับใส่บุญเขาสากพี่น้องบุญบุญเข้าสากบุญใหญ่ประเพณีทั้งอีสานบ้านเฮา นะครับยี่สิบเก้ากันยานะครับบุญเข้าสากพี่สาวมาแล้วนะครับหลังนี้หลังที่บ่าวเฒ่าอยู่ที่แรกนะครับบ้านพี่สาวนะครับเพิ่นมาพอดีก็จะได้ให้เพิ่นทำความสะอาด บ้าน <laughs> ให้นำนะครับพอได้เพิ่นออกกำลังกายท่านผู้ชม ไปหาเจลอตเตอรี่ด้วยกัน นะครับ หาเจลอตเตอรี่ด้วยกันแต่เช้า โอ้กาแฟเอาสวัสดีครับเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะกาแฟ
ครับผมกาแฟแต่เช้าไปตลาดมาแล้วบ่ไปขายลอตเตอรี่
ค่ะ ไปมาแล้วแตตีห้าพุ่น
บอกเจแล้วตื่นแต่เช้าพี่น้อง
ตื่นแต่เช้าซุมื้อ
ตื่นเช้ามานอนดึกนะครับ
เหี่ยวหาแก้วกับพ่อคำ นอนดึกเลี้ยว
ชีวิตทำมาหากิน เลี้ยวความ
เลี้ยว
เออ เจลอตเตอรี่ผู้ใดพี่น้องครับอยากพ่อเจลอตเตอรี่อยากทักทายอยากคุยกับเจลอตเตอรี่เข้าไป add เฟซเจลอตเตอรี่เลยครับนะครับไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เข้าไป add ติดตามเจลอตเตอรี่
ติดตามเนี่ย
อ่าเฟซเพิ่นน่ะเจเจลอตเตอรี่ยังอ่ะ
เจลอตเตอรี่นะคะ
นะคะ
เจลอตเตอรี่นะคะเด้อพี่น้องเด้อเจนี่ไม่โทษเด้อสเลจอจานไม่โทษเจลอตเตอรี่
ค่ะ
นะครับพิมพ์เข้าไป add เฟซไปเลยเข้าไปติดตามเพิ่น
ค่ะขอบคุณค่ะติดตามไหมเนี่ย
เข้าไปพูดไปคุยนะครับหรืออยากจะสั่งจองลอตเตอรี่น้ำเจลอตเตอรี่
ได้ได้ค่ะ
นะพี่น้องนะ add เฟซเจเพนน้ำ
ได้ค่ะ
นะครับผมไป add เฟซเจเพิ่นเลยเจลอตเตอรี่เว้นเว้นไว้ละกันนะคะพี่น้อง
นะคะ
แต่ว่าเจ
เฮ็ดไปทำไปจังซั่นล่ะเฮ็ดไปทำไป
เออแต่ว่าเจก็ไม่โทษอาจจะเห็นบ่าวเฒ่าน้ำแน่นะครับอืม
แม่นยามกินข้าวน้ำกัน
น้ำกินข้าวเจเพิ่นกระทายก็จะมีบ่าวเฒ่าน้ำแน่พี่น้อง
ค่ะ
นะครับเนาะนี่แหละครับ
แม่น
ผู้ใดนะครับกระถามเขามาหลาย เอฟ ซี นะนะครับอยากเป็นเพื่อนเจลอตเตอรี่ add เฟซไปได้เลยนะครับผม add เฟซไปเลยเลยเจลอตเตอรี่แล้วก็เว้นวรรคนะคะนะครับเจไม่โทษได้อพี่น้องเด้อ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ กะตั้งไปทำไปจังสันละเนาะพี่น้องเนาะเฮากะช่วยกันดันกันไปนี่ล่ะ
อ่ะ แมน อยากเข้าไปพูดไปคุยเจลอตเตอรี่
ได้
หรืออยากจะไปถามอยากจะไปเบิ้งอ่าลอตเตอรี่น้ำเจเพิ่น
ค่ะได้ค่ะ
เข้าไปทักทายเจเพิ่นเลย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะบ่าวเฒ่าแม่หมูขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผม ครับผมนะพี่น้องบ่าวเฒ่ากับ เอฟ ซี มันถามมาหลายอยู่จังไหนเนาะจังจะได้คุยกับเจลอตเตอรี่พันนี่แหละพี่น้อง add เฟซไปได้เลย
ได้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 ค่ะ
add ไปติดตามเพิ่นเจได้เลยตลกขบขันเฮฮา
ค่ะขอบคุณค่ะ แมน
นะครับหรือผู้ใด
มักมวนตัว
อยากจะถามตัวเลขเจเพิ่นนะครับจะได้นะเจเนาะอยากจะสั่งจองลอตเตอรี่
ได้ ได้ค่ะ ค่ะ
กับเจก็ได้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เอาเพิ่นให้ตองวดมาให้หามาเนาะ
ให้หามา
อ่า
โทรมาด่วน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 ๆเลย
อ่าที่เพิ่นที่เพิ่นให้ตองวดมีหา
มีอันเพิ่นเพิ่นเด่นหาหาศูนย์หาหนึ่งหาเก้าแต่ว่าเพิ่นมาอีกสองตัวจ้ะ
อ่า อ่า ให้มามาแล้วบ่
มามือ ค่ะมาแล้วติดหนึ่งกับเก้าค่ะ
ติดหนึ่งกับเก้าโอ้ท่านผู้ชม
ค่ะ หนึ่งนี่เพิ่นกะหนึ่งหก
อ่า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
แมนแมนจำบ่ผิดหลักกะเก้านี่ก็เด่นที่เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าหกค่ะ
หนึ่งเก้า ครับ เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าหกโอ้ท่านผู้ชม
ตัวเด่นเพิ่นคือ
จากนครพนมเพิ่นนี่เก่าบ่ถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ที่ลีนั่นล่ะ
<laughs> ก็จะมี
เก้ากับศูนย์
มี มีหามีหนึ่งมีเก่าเนาะ
แมน
แล้วเพิ่นสามตัวนี้เพิ่นเด่นตัวใด
เด่นห้ารองเก้า
เด่นห้ารองเก้าพี่น้อง
ถือว่าถือกะฟังไปน้ำกันเบิ่งไปน้ำกันใส่พิจารณาญาณเอาเจ๊ก็อยากให้ถือคือกัน
อ่ะ อ่ะ สองปี เลขวิ่งเพิ่นหลุดไปสองเทือนะเจนะ
แมน สองสองวัดบางนึงอะบ่มีเลยถ้าบ่มีบ่มีจักโตเลยบ่าวเฒ่าสังเกตบ่
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
หลุดคือหลุด
บ่มีจักโตรุดคือเบิดตุ้มไปโลด
อืม อืม
อันนี้เพิ่นก็มาอีกเด่นห้ารองเก้าแต่ถ้าเบิ่งมือสุดท้ายอีกมือมือวันที่หนึ่งเนาะว่าเพิ่นจะรุดบ่ว่ารุดแบบใดตีคือว่าเพิ่นสิเปลี่ยนตัวเด่นตัวรองบ่
เออ กับ อืม อืม อืม
เพิ่นสิเป็นจังซี่
อ่าแต่เพิ่นจะย้ำให้ยามมื้อเช้าเนาะ
แต่ว่า เพิ่นสิย้ำให้โอ้ยบางนึงมันบ่เข้าเลย
เอาบ่าวเฒ่าเขียนให้ อ่าพี่น้อง
กินกาแฟ
นะครับเนาะเขาเพิ่นก็ว่าเขาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอาเอาโต้ให้บ้าวเฒ่าได้ไหมหมู
ว่าเป็นอ่ามันมีอยู่ครับเดี๋ยวผมก็ย้ำเขากับเขาหลุดเพิ่นก็ว่าหลุดท่านผู้ชม
เอากระเขาว่ารู้ก็ตรงๆกัน
อ่า อ่างวดนี้ผู้ใดจะเบิ่งจะแนมไปก่อนก็ได้ท่านผู้ชมนะครับเนาะถ้าบ่ชอบเพิ่นให้มาห้าแล้วก็หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เก้า
ค่ะ
นะครับผมหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับผม
ค่ะ
เก้า เก้าศูนย์
เก้าสี่
เก้าสี่ เก้าหกนะครับท่านผู้ชมอ่า
แต่ว่าหรือว่าเขาจะจังสิก็ได้เด้ค่ะย่าวไปนี่สามตัวเนี่ยห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งเก้านี่ก็ได้
ห้าหนึ่ง
มาด้วย
เก้า
เก้าอ่าท่านผู้
กันได้
ค่ะมันมีสิทธิ์มาด้วยได้
ชมนี่ เพราะว่าหาหนึ่งเก้าเพิ่นกระจับให้หมดเลยเนาะมีหาหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหาหาเก้าพี่น้อง
แต่ว่าเรียงวันนี้งามเนาะมันประสานกันทั้งสามตัว
งามงาม แต่ว่าเลขสายอื่นนี่เขาจะเด่นหกกับเจ็ดเด้
บอก
อืมหกกับเจ็ดจะเด่น
แรกกระแสเขาก็ติดหนึ่งนี่แหละทั้งเมืองเลยเห็นบอกหนึ่งเก้า
อืม นะครับท่านผู้ชมเอาบนล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นเด่นหลักห้ากับหลักเก้าพี่น้องเน้นที่หลักห้า กับหลักเก้า ครับอันนี้ร่อง
ค่ะ
นะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหลักหนึ่งนี่เพิ่นให้เป็นตัวร่องเพิ่นเน้นที่หลักหากับหลักเก้านะครับ
ค่ะเมียน
อ่าเก้าเล็กเก้า เก้านี่ก็มาอยู่เจ
มาบอกมาหลาย
มาอยู่มาอยู่
สำนักบอก
อ่า โอ้กาแฟ กินร้อนๆอืมพอเจมันมาจาก
ฮ้อนเย็นแซ่บ แต่ว่า
คึมๆเนาะ จิบกาแฟร้อน
กินได้เบิดมือ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเด่นหาร่องเก่าสันวาวเท่า
อืม อืม
แต่ว่าเจก็มักน้ำเพิ่นอยู่เด้เจก็มักคือกันแต่สิขาดบ่ได้คือกันคือบ่ถือก็สินำคือกัน
อืม อืม อืม
อืมเพราะว่า
เอา
มักแห้ง แต่ว่าเจส่วนตัวเจนี่มันก็ขาดบ่ได้
อ่าตรงไหนตรงไหน
นี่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 
เจลอตเตอรี่
กับตัวนี้ตัวนี้
เจลอตเตอรี่มักตัวไหนก็
นี่
เก้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าเก้าตะมักคักๆเด็ก
นี่นี่ ส่วนตัว เอามากักๆกันบ่
อืม
ติดนี่แล้ว
เอาลอตเตอรี่มาเบิ่งดูเจเหลือตัวใดมาเบิ่งดูผมจะเบิ่งดู
สมเหียถาม
บอบอมาเอาเอาลอตเตอรี่
แต่ว่าเก้าหกเก้าสี่บ่แม่นมีคนซื้อจักคน
เบนบอ
แม่น
เอ้าแต่ถ้ามึงเลยนี่เขาเจ้าดังคักแล้วเก้าซีซีเก้านี่เจ
แม่นบ่าวเฒ่าแต่อยู่นี่คือบ่มีคนเหรอ
อืม เออทั้งเฮานี่จะเอาดังบ่คือกันพี่น้อง
แต่ว่าดังบ่คือกันไอ้บ่าวเฒ่า
ดังบ่คือกันนะครับดังบ่คือกันเพราะว่าจากเมืองเลย
ใกล้ใกล้ใกล้งวดนี้บุกเลยพาน้ำพาฝนเลยยันมันเหลือ
อืม
ๆอืมเรือลายอยู่นี่เนาะ
เอา
เหลือหลายแล้วเนาะแต่ว่าก็อีกหลายมืออยู่ก็บ่หลายดอก
จังมาเนาะเจเนาะ ถ้าผู้ใดอยากอุดหนุนอยากซอยเจเนาะพี่น้อง
<laughs> จ้าขอบคุณค่ะ
แอด แอดเฟซเจลอตเตอรี่มาซื้อซื้อเฟซเจคือเจลอตเตอรี่เว้นวรรคยังก็
ได้
นะคะ
นะคะเจใส่ไม่โทษด้วยพี่น้องด้วยสระเอจอจานไม่โทเจลอตเตอรี่เดี๋ยวไปใส่ไม่ตะคุ
เจ๊ก็เฮ็ดไปค้ำไปจังสันลาเบ้าเท้าผ่านบ่ผ่านก็บ่เป็นหยังค่ะ
อ่า อ่าครับ
มาเฮ็ด
เขามาจะได้พูดคุยกับเจเพิ่นนะครับเนาะทั้ง
ค่ะ
เฟซบุ๊ก พี่น้อง
ค่ะ
อ่าบ่าวเฒ่าก็ลืมตัวลืมบอก เอฟ ซี ถามเขาหลายเขาก็ถามอยู่
คุณ
จะติดต่อเจลอตเตอรี่ได้จากไหนบ่าวเฒ่าให้จากสั่งลอตเตอรี่ลืมก็จังว่ามื้อนี้เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่แนะนำ
นี่ครับโดยตรงอ่าจะได้ add เฟซ มาเลย เพิ่มเพื่อนเจลอตเตอรี่มาเลยติดตามเจลอตเตอรี่ได้เลย
ติดตามให้แน่
อ่าท่านผู้ชม
ยังขาดคนติดตามอยู่ช่องน่ะ
ติดตามเจลอตเตอรี่นะคะด้วยค่ะ
<laughs> เจลอตเตอรี่
ก็เฮ็ดไปค้ำไปยังสั่นละเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
จ้ะ
เอาเบิ่งเลข
เฮ็ดไปแง่งไปยังสั่นละ
แตอนมื้อนั้นบ่าวเฒ่าก็มาแปดเก้าไปเลยเด้
ยังเหลืออยู่ด้วยนะเหลือใบหนึ่ง
เอาไปเลย
มันมันมันมีคนนั่นมากแหม
เออทั้งทั้งเฮาเก้าหกก็เหลือเนาะ
อันเลขที่ขายดีกับศูนย์ห้าศูนย์หกจังสิแม่ค่ะขายดีแห้งศูนย์ห้านี่
ผมผมอยากได้นี่ ได้เลขหนึ่งสามบ่
มื้อเช้านี่หนึ่งสามแต่ว่าเขาเจ้าเงินหน่อยเขาเจ้าก็เอาแตะปลีกไป
เอาแตะปีกเด้
เอาแตะปลีก
อืม
งวดนี้ก็
เดี๋ยวเด้อจะไอของไง
เหลือหลายอยู่เนาะค่ะ
เหลือหลายอยู่
เหลือหลายอยู่พี่น้องเหลือหลายอยู่
อืม
มันมัน
ต้นฝนตก
เก้าหนึ่ง
ตอนอันละสามได้แม่หมู
จ้ะ
อืม
ฝนมันตก
ทั้งฝนตกบ่ค่อยได้ขาย
อืม
ค่ะ
นะพี่น้องนะผู้ใดอยากอุดหนุนอยากจะ support เจลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลาย
add เฟซเพิ่นมานะครับผม อ่า add เฟซมานะครับผม เอ่อเจลอตเตอรี่นะคะเจไม่โทษได้อพี่น้องเด้ออ่าพาผู้ใดอยากอุดหนุนซอยเจลอตเตอรี่เพิ่นอยากจะสั่งตัวเลข
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวเพิ่นก็จะเพิ่มเพื่อนรับเพื่อนให้ได้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอานี่บ่ศูนย์หนึ่งสามเนี่ยเอามึงดูนี่ เลขกระเลขกระแสไอ้นี่เฮาเนี่ย
ตัวนี้บอกบ้าเห่า
หนึ่งสาม
เป็นเลขกระแส
เอาศูนย์หนึ่งสาม เอารุ่นรางวัลไหนเลขหน้าเลขท้ายซื้อดอกพี่น้องแต่ว่าเลขที่ไอ้บ่าวเทานั้นบ่าวเทาสั่งไว้แล้วได้ไปตามที่เห็นนั่นแหละ
มาถามว่าสร้างไปแล้วตามที่เห็นในคลิป
ตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละชุดที่บ่าวเทาเอาลอตเตอรี่ไว้นี่เอาเอาเพิ่มมาซื้อ ศูนย์หนึ่งสามมักหกหนึ่งเจ็ดนี่ไหมพี่น้อง หกหนึ่งเจ็ด
อืม
หาศูนย์เจเพิ่นก็ว่ามี
มามี
อืม
ขายเบิดแต่มื้อแรกมันบ่หาศูนย์
หาศูนย์เก้าศูนย์ขายแห้ง
หาศูนย์หาหนึ่งหาหนึ่งนี่ก็
หาหนึ่งหาเก้าเบิร์ด
ไหนบ่หาหนึ่งในนี่ก็บ่มี
หาหนึ่งเขาเหมาเลยค่ะ
หาศูนย์หาหนึ่งหาเก้าบ่มี
อ่าที่ที่ว่าบ่เห็นได้แผงเจลอตเตอรี่เขาจะซื้อเป็นเซตไปเลยได้ค่ะ
ซื้อเป็นเซตเล่นบ่
อืม
เป็นเซตหมายถึงมีเท่าใดเอาเมิด
เหมายกเซตเลย
อืม
ถ้าศูนย์หกก็เอาเบิร์ดศูนย์ห้าก็เอาเบิร์ดจังซี่ไหมคะ
เก้าสองเก้าศูนย์
อืมท่านผู้ชม
มีแต่ศูนย์เก้า
ขายดีเจ้ลอตเตอรี่ว่า
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดเอาจากนครพนมแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับได้มาแล้วอีกสองตัวเพิ่นให้มาต่อตั้งแต่ตองวดให้ตั้งแต่ตองวด วิ่งห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้า มือนี้เพิ่นให้มานะครับเพิ่นมาก่อนสามมือกับสามมืออีหลีมือนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดให้หนึ่งให้หนึ่งกับเก้ามาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าหกกลับตัวไว้ทำในเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตรงๆกันกลับตัวไว้ด้วย
บ่าวเฒ่าสังเกตบ่ค่ะ เลขประสานกันดีเด้
อืม
เลขห้าหนึ่ง
มีเบิด
หรือผู้ใดมักสามตัวห้าหนึ่งเก้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ไม่ได้หมดทุกเซต ประสานกันดีแห้ง
เอาขอบคุณเจลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะอย่าลืมอ่า add เฟซเจเพิ่นมาได้อพี่น้องเด้อเฟซ เจลอตเตอรี่นะคะเจสระเอจอจานไม่โทรนะพี่น้องเนาะหาอยาก
ซื้อแปลกๆ
support เจเพิ่นหาอยากอุดหนุน
คุณค่ะขอบคุณ
ลอตเตอรี่ซอยเพิ่นพี่น้องหรืออยากจะเข้ามาพูดคุยกับเจเพิ่นเพิ่นจะไลฟ์สดตลอดแหละพี่น้อง <laughs> หาอยากมาเบาโน่หัวมวนกับเจเล่า
แมนแมนมวนมวนขำขำ
อ่าครับผมสวัสดีครับ